อะไรอะคะใครอะบินเมทีบินเบอะไรวะคุณบินเกตค่ะบินเกต
เบิร์ดแมคอินทอชแม็กเป็นแม็กอะแม็กอินทอชนามสกุลเขา
อะไรวะไอ้ไอ้ไอ้ อะไรวะไอ้ไอ้ไอ้ อีลอนมัส
อีลอนมัส
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ่อทุกคนนะครับวันนี้ผมบิ๊กบีครับมาจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ
เสื้อหลุยกางเกงลิง
สวัสดีค่ะนาวนาวค่ะ
นาวนาว
สวัสดีจ้าวันนี้ไม่ต้องไหว้เพราะว่าคนอื่นต้องไหว้พี่
สวัสดีค่ะ ซอกี้ค่ะไม่ได้เป็นสกอยแล้วนะคะตอนนี้เป็นซอเบื่อมากคือเราเพลงอะก็คืออีกี้มันเป็นสกอย
กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต
คือแบบกูไม่ได้เป็นสกอยกูเป็นซอค่ะเออ
ไม่ทราบว่าตอนนี้ประกอบธุรกิจอะไรอยู่คะ
ขายคอลลาเจนค่ะซึ่งคอลลาเจนของเราไม่ใช่คอลลาเจนธรรมดานะคะทำมาจากปลาร้อยสิบชนิดค่ะ
โอเคไม่ใช่ชนิดเดียวด้วยร้อยสิบชนิด
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านครับแล้วก็เป็นเจ้าของเหมืองแร่ย่านหนึ่งในสระบุรีครับ
นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านนึกว่าเป็นเจ้าของร้านทองนะคะเนี่ย
นี่ครับก็อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เองล้านกว่าบาทนะครับผมอันนี้ก็เอามาจากวัดไอ้ไข่ครับ
สวัสดีครับผมเอ็ม What do you mean
เออ
ไม่ได้คิดมา
เด็กในตลาดเรียกกันว่าแม่ชะเม็ด
แม่ชะเม็ดประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ปล่อยเงินกู้ดอกถูกๆพี่คิดดอกแค่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่คิดเป็นรายนาที
ใครๆก็อยากเป็นเศรษฐีจริงไหมคะ
จริงอันนี้จริงค่ะ
คิดว่าอยากมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเป็นเศรษฐีได้
เอาจริงๆป้าเงินแสนเราเคยจับมาแล้ว
เออตอนไหน
โควิด
ได้จากไหน
ประกันประกันเราเราคิดว่ามันเยอะนะแต่แป๊บเดียวมันหมดสำหรับตัวหนูนะสิบล้าน
พันล้าน
พันหนึ่ง
พันล้านอ่ะน่าจะเป็นเศรษฐี
พี่ว่าแบบเออมันไม่ควรจะต่ำกว่าพันนะคะ
พันบาท
เท่าไหร่ดีวะมีสักร้อยล้านขึ้นไป
พันหนึ่งตอนเนี้ย พันหนึ่งคือรวยแล้วจริง
ถ้าสมมติบีมีเงินสิบล้านอย่างที่บีอยากได้อะบีจะเอาเงินไปทำอะไรบ้าง
อยากดูไขมัน
ถ้ามีเงินแล้วฉันจะสวย
จะสวยค่ะฉันรวยจะสวยให้ดู
รับรองเลิศรู้อย่างนางสาวไทย
เราเป็นผู้ชายอะแม่งลงกับรถก็เป็นแบบรถสปอร์ตรถคลาสสิก
ซุปเปอร์คาร์ใดๆ
ใช่แต่ส่วนใหญ่จะลงกับพวกกับรถคลาสสิกมากกว่า
อ๋อใช้นี่ไง
ใช่ไหม
ก็คือจ่ายหนี้บ้านให้หมดก่อนเลย
เราจะได้เป็นเศรษฐีตัวจริงเพราะตัดไปที่เรามีหนี้เราก็อาจจะเรียกว่าเป็นเศรษฐีได้ไม่เต็มปาก
มันจะกลายเป็นราชาเงินผ่อนไป
เกิดเป็นราชาเงินผ่อนเมืองไทย
อยากจะเปิดแบบกิจการแบบนู่นนี่เลยค่ะขายต่อยอดไปเรื่อยๆใช่
แต่เชื่อว่าทุกคนน่ะเคยผ่านประสบการณ์การเป็นเศรษฐีมาตั้งแต่เด็ก
แน่นอนค่ะ
แน่นอนเพราะว่าเราทุกคนล้วนแต่เคยเล่นเกมเศรษฐี
เอ
ใช่ไหมเออเคยเล่นไหม
เคยเล่นแต่ว่าหนูอ่ะจะได้คำนี้ล้มละลายบ่อยมากอีดอกเกมอะไรก็ไม่รู้
แต่ว่าบางทีแม้แต่เกมเศรษฐีเราก็ยังเป็นยาจกเลย
เราก็ยังล้มละลาย
ครับเบอร์นะ
โอ๊ยอย่าว่าตอนเด็กตอนนี้ก็เล่นอยู่
ชอบไหม
ชอบมากเกมเศรษฐีอยู่ข้างนอกอ่ะ
แล้วแบบมันสนุกมากเล่นกับเพื่อนก็ได้เล่นกับคนในครอบครัวก็ได้
ใช่แล้วก็อีกอย่างมันเล่นได้หลายคนแล้วก็บางบางทีเราก็ฝึกเป็นธนาคารบ้าง
ใช่ไหมฝึกการคิดเงินและหลังจากนั้นพอจากเกมกระดานเขาก็พัฒนามาเป็นเกมออนไลน์
ถูกต้องสนุกมาก
เคยเล่นใช่ไหม
เคยค่ะ
ติดกันงอมแงมเห็นสร้างแลนด์มาร์กกันเก่งมากตอนนั้น
มันน่าเล่นอ่ะมันแบบต้องซื้อต้องเติมอ่ะแม่
แต่ตอนนี้มีภาคใหม่เป็นภาคต่อมาแนะนำซึ่งอันนี้ก็คือเกมเศรษฐีสอง Meta World เป็นภาคต่อของเกมกระดานมือถือขวัญใจมหาชน
อ่าดูชื่อยิ่งใหญ่นะ
ยิ่งใหญ่ขึ้นมากแล้วก็อัปเกรดขึ้นมากจากเดิมที่เราเล่นเคยเป็นเห็นภาพกราฟิกเป็น ทู ดี ใช่ไหมปัจจุบันเขาอัปเกรดเป็น ทรี ดี แล้ว
หรอ
ใช่แล้วก็สามารถเพลิดเพลินไปบนเกมกระดานสวยงามด้วยอวตารที่เราสร้างเองได้
เราอยากจะเป็นแบบแม่ชะเม็ดในนั้นก็ได้
ใช่ปกติเราใช้อะไรใช้เป็นเบี้ยเดินใช่ป่ะ
ไม่เก๋
ซึ่งถ้าบีเล่นบีจะสร้างอวตารเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
แน่นอน
แน่นอนต้องมีผมยาวๆต้องบินได้
ผู้หญิงค่ะชะนีสวยๆแล้วก็ไปจีบผู้ชายในเกม
ชอบเล่นเกมแต่งตัว แต่งได้เองเลยเหรอ
แต่งได้เอง
ผมสีไหนชุด
สีผมได้ชุดได้เลือกเพศได้ทำได้เลยก็คือพัฒนาจากเดิมเดิมเราใช้ลูกเต๋าทอยแต่ปัจจุบันตอนนี้เขาใช้การ์ดลูกเต๋าจ้ะ
การ์ดลูกเต๋า
ใช่
การ์ด
ใช่คือเราจะสามารถแบบวางแผนแล้วก็ใช้กลยุทธ์ในการเล่นได้มันจะปกติทอยลูกเต๋าเราจะพึ่งดวงแต่อันนี้เราสามารถใช้กลยุทธ์ในการวางแผนเพื่อเล่นเกมได้
เอาหรอ
มัน advance ขึ้นสนุกขึ้นและที่สำคัญก็คือสามารถเลือก skill ตัวละครได้ด้วย
เอออุ้ยมี skill ด้วย
แล้วก็ไม่ได้เล่นแค่บนมือถือได้อย่างเดียวนะจ๊ะเล่นบน พี ซี ก็ได้ด้วย
ในเกมเดียวกันน่ะเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เออมันเลิศนะมันจึ้งอ่ะเดี๋ยวเราจะมีภาพตัวอย่างมาให้ดูว่าเป็นยังไง
อยากเห็นตอนแต่งตัว
โอเคอันนี้คือเป็นแบบหน้าตาเกมเศรษฐีสอง Meta World เดี๋ยวจะให้ลองเข้าไปดูจ้ะ
อุ้ยแต่เมืองสวยนะเอาดีจีเอออุ้ยเอาดีจีเอออุ้ยนี่แหละคือภาพลดมาภาพสวยมาก
เฮ้ยตัวละครตัวเนี้ยฉันจำได้ยายผมเปียใส่หมวกแบบเหมือนอยู่แบบเดินเดินในสวนอะ
ภาพสวยมากมันเป็นเมืองอะแม่
เลิศไหม
เป็นเมืองเลยอะ
อุ้ยมีความล้ำนะแบบเอฟเอฟเฟก
สวยมาภาพสวยเนาะ
สวย
โอ้ยภาพสวยมากมีเครื่องบินด้วยโอ้โหเป็น ทรี ดี
ตอนนี้นะคะก็เป็นอวตารของผู้ชายนะคะเออเลือกชุดอันนี้คือชุดฟรีใช่ไหมพี่ใบ
เออก็คือเราสามารถเลือกอวตารเองได้จะแบบเป็นยังไงก็ได้ก็เลือกเลยแต่งตรงแต่งตัวผมเหิมได้หมด
อุ้ยอยากดูของผู้หญิงเลยอยากเล่นเลยอ่ะ
อุ้ยแต่ว่าแบบชุดเลือกเยอะนะชุดชุดฟรีด้วยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมมันไม่มีขึ้นแบบเหรียญอะไรเงี้ยชุดฟรีอ่ะ
ก็คือแบบว่าเลือกชุดได้หลากหลายความจริงมันเปลี่ยนทรงผมได้ด้วยด้านขวา
คือยังไม่ทันเริ่มเกมก็แบบสนุกแล้วอะ
อยากสร้างอวตารของตัวเองแล้ว
อยากเลือกเป็นชะนีนะแบบแต่งตัวสวยๆให้ผู้ชายจีบอะไรเงี้ย
เออมันแบบเลือกชุดได้เลือกผมได้อันต่อไปจะเป็นใช้การ์ดลูกเต๋าแทนการทอยลูกเต๋า
อ๋อ เป็นอย่างนี้ โอเคเข้าใจแล้วความสามมิตรฮะ
ความสามมิตรฮะ
พี่กระโดดแบบนี้เลยเหรอ
เดิมมันทอยลูกเต๋าแต่อันนี้ใช้เป็นการ์ด
เป็นการ์ดสิบสองกระโดดอุ้ยมันกระโดดอย่างนี้เลยมันมีมันว่ามันอู้มันไม่เดินนะจ๊ะมันกระโดดจ้ะแบบตัวพ่อ
อ๋อก็คืออ๋อเรียกว่าอ๋อ
ว่ามันอู้
อ๋อก็คืออ๋อเรียกว่าอ๋อเรียกว่าเรากระโดดมานี่เลยเพื่อที่เราจะมาซื้อตรงนี้เลยแบบโอ้เข้าใจแล้ว
อุ้ยจริงเออจริงอวตารหน้าตาดีนะเนี่ย
อันนี้ก็คือจะเป็นการใช้การ์ดง่ายแทนการทอยลูกเต๋า
อ่าเอ้ยเลิศอ่ะ
สวยอะสวยแบบอันนี้แบบไม่ได้จอจี้คือสวยจริงแล้วก็มันน่าเล่นแล้วคนที่ชอบเล่นเกมแบบภาพน่ารักอะเน้นภาพอย่างหนูอะเหมาะมาก
นี่แหละนี่คือหน้าตาของเกมเศรษฐีสอง Meta World
น่าเล่น
น่าเล่นมา
น่าเล่นมาก
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู challenge ของวันนี้กันจ้าสำหรับ challenge ของเราแน่นอนว่าทุกคนแต่งตัวกันมาเป็นเศรษฐีหลากหลายสไตล์หลากหลายวงการกันแบบนี้
ครับผม
challenge วันนี้เป็น challenge ทายภาพปริศนาชื่อของเศรษฐีดังระดับโลกค่ะ
พี่แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
เขาดังจริงค่ะมึงรู้จักค่ะ
ชิบหายแล้วมีหน้าล่ะเก่งกูกันใหญ่เลย
เอาอีกแล้วล่ะ
ทุกคนที่เอามาทายเป็นคนดังหมดกติกาก็คือเราจะมีภาพปริศนาจำภาพปริศนาได้เนอะคือมันจะไม่ใช่หน้าคนแต่มันจะเป็นการแกะถอดรหัสจากภาพประกอบร่างเป็นชื่อเขาแต่ละภาพจะมีเวลาให้สิบห้าวินาทีในการคิดวิเคราะห์เนาะยึดเอาคำตอบสุดท้ายก่อนภาพเปลี่ยนเหมือนเดิมเศรษฐีหรือมหาเศรษฐีระดับโลกที่เราเอามาให้ทายมีทั้งคนไทยมีทั้งต่างชาติฝรั่งก็มีเกาหลีก็มามั่นใจไหมจ๊ะ
มั่นใจค่ะประมาณแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าน่าจะเป็นพวกตระกูลเพื่อน
เออน่าจะรู้จักกันหมด
ใช่
โอเคมีทั้งไทยทั้งเทศนะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
อยากเป็นเศรษฐี รถทัวร์ อยากเป็นดาวสูง อยากเป็นเศรษฐี อยากขี่รถทัวร์ อยากเป็นดาวสูง ทัวร์
แป้งอันนี้คือแป้งอะไรก่อนอะแป้งเย็นเหรอ cooling powder ซีพี
ชื่อคนนะคะชื่อคน
นนเจียนละวนนท์อ่าซีพีไงเจ้าสัว
แป้งแป้งอะไรวะ
อ่ะฮะอันนี้คืออะไรนะชิบหาย cooling powder อ้าวชิบหายแล้ว
มาดามมดมาดามเฮงมาดามมาดามอะไรวะ
แป้งเหรอนี่ไงที่เป็นโค้ชฟุตบอลไงแป้งไงแป้งคุณแป้งอะไรอ่ะคุณแป้งไงโค้ชแป้งโค้ชแป้ง
แป้งเย็นตางู
เอาอะไรมาคล้าย
มาดามแป้งมีป้ามาดามแป้งคือใครอะ
อยากเป็นเศรษฐี รถทัวร์ อยากเป็นดาวสูง
มาดามแป้งหรือคุณนวลพันธ์ล้ำซ้ำข้อนี้ถูกต้อง
อ๋อมาดามแป้งโอเค
รูปนี้คือง่ายมาก
อ๋อเหรอ
ก็เป็นรูปกระป๋องแป้งแล้วก็เป็นกลิ่นมาดาม
อ๋อมาดามแป้งอ๋อมาดามแป้ง คือคิดถึงเขาแต่ว่าแบบเขาเราเขาเรียกเขาว่าอะไรวะ
เอาหรอ
คือกระป๋องแป้งกลิ่นมาดาม
เอาหรอ
ใช่มาดามแป้งก็คือคุณนวลพันธ์ล่ำซามเขาก็เป็นแบบโอ้โหนักธุรกิจสาวที่แบบต้องบอกว่าทั้งตัวเขาแล้วก็ตระกูลเขาคือมหาเศรษฐีจริงๆอ่ะเป็นเจ้าของธุรกิจมากมายหลากหลายไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบประกันเอ่ยธนาคารเอ่ยทีมฟุตบอลเอ่ยใดๆเนาะก็คือแล้วนอกจากรวยก็คือสวย
สวยด้วย
เมธานีอันนี้คือใครอ่ะบรรบรรลือฤทธิ์ไทย
เกตเกตอ่าบินบินเกตอะไรอะคะใครอะบินเมทีบินเบอะไรวะคุณบินเกตค่ะบินเกตบินเกตคือใครอะ
บิลเกตเฮ้ยงงไปหมดแล้วสมอง
ลูกเกดบิลเกตใช่บิลเกตอ้าวหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนน
เกตบิลเกตบิลเกตเออบิลเกต
ไทยลูกเกดไทยกิ่งพยมกิ่งนามสกุลกิ่งพยมอ่ะไทยกิ่งพยม
บิลเกต
อ๋อ
บิลเกตอันแรกเป็นรูปพี่บินบินบรรลือฤทธิ์อันที่สองคือรูปพี่เกตลูกเกตเมธานีก็เป็นบินเกตหรือว่าบิลเกตถูกต้องนะคะอันนี้ถูกต้องนะคะบิลเกตก็คือมหาเศรษฐีอันดับโลกเลยบิลเกตให้คะแนนค่ะ
นุกอะรู้จักชื่อเขาแต่เขาทำอะไรแป๊บนึง
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงอเมซอนปะ
Microsoft
อ๋อ Microsoft
โอมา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 ซอกมาซอกพันอะไรวะคุณมาสักพัน
ใครคือไทยกิ่งพยมวะมาริโอเขาชื่อเล่นชื่ออะไรมาริโอ
ฮะ มาร์คมาร์คซักเคอร์เบิร์กเหรอมาใช่มาร์คซักเคอร์เบิร์กอ๋อเบิร์ก เกลียดอ๋อเบิร์ก เกลียด
มากมาร์คซักเกอร์เบิร์กชัวร์มาร์คซักเกอร์เบิร์กพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
มาร์คมาร์คซักกระเบิร์กมาร์คซักกระเบิร์ก
ดาวมาดามมาดามแบงค์มา มา มาดามมาดามแบงค์ แป๊บนึงนะขอลองเดาก่อนมาริโอเมาเป็นเมาหรือเปล่ามันเป็นคือมันคือปลาดูดฝุ่นเหรอปลาดุกเหรอพี่มากเหรอมามาร์ค มาร์ค มาร์คซักเกอร์เบิร์กเหรอเพราะว่ามันเป็นปลาชักเกอร์ซักเกอร์เออ
มาสักมาสักคิดไม่ทันค่ะคิดไม่ทัน
ก็เป็นพี่มากปลาซักเกอร์แล้วก็แบบเบิกเงินรูปแรกก็คือรูปของมาริโอที่สวมบทบาทเป็นพี่มากซึ่งในเรื่องเขาบอกว่าเขาชื่อมาร์ค
มาร์ค
ถูกต้องไปได้คะแนนไปเนาะซึ่งมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยก็คือเรารู้จักกันเป็นอย่างดี
ที่เป็นเจ้าของ Facebook
Facebook เออ Instagram ต่างๆเรารู้จักเขาเป็นอย่างดี
อย่างดีเพราะว่าเราต้องทำงานผ่านแพลตฟอร์มของเขาด้วย
แล้วเราอยากให้เขารู้จักเราด้วยเออเราก็แบบให้เขาปราณีเราด้วยเนาะ
รถทัวร์ แมสอินแมสแม็กเบิร์ดเบิร์ดแม็กอินทอสแมสเป็นแมสอะแม็กอินทอสนามสกุลเขา เบิร์ดธงชัยแม็กอินแม็กอินไต
อินอินอินลอนมาร์อ่ามาสกเบิร์ดค่ะอันเนี้ยเพราะว่ามีมาร์หนูว่ามีสิทธิ์นะ
เอ่ออะไรวะแม่อะไรวะไอไอ อะไรวะไอไอ อีลอนมัส
โอ้ยอีลอนมัส อีลอนมัส
เอ่อลอนเน็ตลอนลอน ลอนลอนลอนมัสอีลอนมัส
ก็เป็นแบบนักธุรกิจชื่อดังคิดค้นนู่นนั่นนี่เก่งเหลือเกินซึ่งก็โหคนนี้
ก็สุดยอด
ตัวท็อปมากๆ
เจ้าของ Twitter
เอออันนี้ได้อยู่อีลอนมัส
อืมอ่ะรูปมีรูปอะไรบ้าง Internet Explorer
อ่าแล้วก็เป็นรอนจากแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็เป็นแมส
ก็คือ E Ron Mask หรือ Elon Musk E Ron Musk
อี รอนมัส นั่นเป็นเพื่อนสมัยเรียนลืมลืมลืมใช่ลืมว่าแบบเราเคยคบกัน
เป็นแบบมหาเศรษฐีที่แบบเคยติดอันดับ top ของโลกแล้วก็ปัจจุบันก็ยังรวยมากอยู่มีแบบทางธุรกิจแบบ SpaceX เอยล่าสุดซื้อ Twitter ไปแล้วแล้วก็มีรถไฟฟ้าด้วยเนาะก็คือแบบเทคโนโลยีต่างๆอันนี้คืออีลอนมัสก์
ทีหยุดหยุดทีหยุด ทีหยุดหยุดประหยุดประหยุด
อันนี้อะไรอ่ะทีใครคือทีวะที
ตัวทีอันนี้เหมือนป้ายทีไทยแลนด์ ทีแดงเลดบู
นี่ทีอะไรอ่ะคุณไอหรอคุณทีทีอัศวะเหมค่ะไปค่ะ
ธนาธรธนาธรอาจจะรวยก็ได้ใครจะไปรู้ตัวทีขึ้นก่อน
เทอะไรอ่ะฮะทางตันคุณตันค่ะคุณตัน
ตันตันคุณตันคุณตัน
ซึ่งอันนี้คือภาพป้ายจราจรทางตัน
เออทางตัน
คุณตันไง
ด้วย
คือถ้ารู้ก็ตอบคุณตันก็ให้แล้วเนาะต้องตอบว่าคุณตันค่ะ
อ๋อหรอ
ตอบมาว่าตันก็ให้แล้วค่ะคุณตันถูกต้องนะคะคุณตัน ภาสปานาทีก็เป็นมหาเศรษฐีชื่อดังของคนไทยธุรกิจมากมายหลายอย่างแต่ที่คนไทยรู้จักเรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือจะเป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่ง เนาะ
หนูชอบไปร่วมงานกับเขานะคะส่งฝาชิงโชค
จริง
แต่ยังไม่เคยได้เลย
เออแต่ส่งฝาชิงโชคตลอดร่วมงานตลอด
ใช่ร่วมงานแล้วค่ะ
พี่รู้ไม่รู้จักเครื่องดนตรีคืออะไรอ่ะ ซอ ขีไม่ใช่ขิมขิมจะเท่ จะเท่ขิมรถเหรอขิมรถคนนี้คือใครอ่ะ
โอ้โห จะเข้จะเข้ ขิมเหรอขิมรถ
ขิมขิมรถขิมรถทองคุณพานทองแท้ค่ะ เพราะว่ามีทองค่ะ
เอ่อขิมขิมรถเด รถเดรถ ยากจังเลย
ขิมรถสังขิมขี่ขิมคิมคิม
ไปแล้วลูกไปแล้ว
คิม คิมคิมคาเดเชียนคิมคาเดเชียนค่ะ ใช่ คิมคิมคาเดเชียน ใช่กูได้หนึ่งคะแนนแล้วเว้ย
อุ้ยอะไรวะเนี่ยเออคิมคาเดเชียน
เซเลบคนดังและรวยมาก
ใช่
คิมคาเดเชียนถูกต้องนะแต่ภาพแรกคือขิมหรือคิมอันที่สองคาหรือว่ารถอันที่สามคือเดไทเทเนียม
อ๋อหรอพี่เดไทเทเนียมที่สี่อะ
เชียนหมากค่ะ
เชียนหมาก
เชียนเชียนเลยเชียนหมาก พี่เดเราก็รู้จักอย่างดี
อ๋อหรอ
คิมคาเดเชียน
อุ้ยยอก อุ้ยยอก
เรารู้จักอย่างดีเลย
รู้จักแต่ไม่คิดว่ามาข้อนี้คิดว่าไปข้อคิมอีกอันนึง
อ๋อใส่เสื้อลายดาเมเชียนเหรอ
เขาคือชื่อเดย์ค่ะเขาชื่อเดย์ คิมคาเดเชียนก็คือเซเลบริตี้ไฮโซชื่อดัง
รวยตระกูล
รวย รวยมาก
ตายห่าเออทำไมเออบีเออเออทำไมเออบีเออมันหมาพันธุ์อะไรวะเนี่ยเอาเสเอิม
หมาหุ่นยนต์ไอรอนไอรอนแมนค่ะอ่านั่นแหละค่ะใช่ไหมโรเบิร์ตดาวนี่จอห์นสัน ค่ะไปค่ะ
เซนเบอร์นาร์ดกับอันนี้คืออะไรอ่ะหมามา มากกี้ มากกี้รวยมากกี้ราศี
หมา หมา มาดามา หมาออนภาเป็นหมา ออนภาจบ
มามาดอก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 เขาชื่ออะไรเหล็กเอ่อแจ็คโซลอสไป
อันนี้คือพันเซนเบอร์นาร์ดอันที่สองนักแสดงคนนี้ชื่ออะไรอาร์โนชวาสเนเกอร์ก็คือเศรษฐีคนนี้เขาเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกเลยนะเบอร์นาร์ดอาร์โน
รวยอันดับหนึ่งของโลกเลยเหรอ
อันดับหนึ่งของโลกเลย
คนที่ไหนอ่ะ
เป็นคนฝรั่งเศสค่ะมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกที่จัดอันดับโดยนิตยสารฟอร์บปีล่าสุดเลย อันดับหนึ่งเลยนะยิ่งกว่าอีลอน มัสก์อีกนะ
อ๋อเหรอ
เจ้าของบริษัท แอล วี เอ็ม เอช ที่เป็นแบบเจ้าของแบรนด์เนมแบบในเครือแบบมหาศาล
ตอนแรกจะแบบอะไร Terminator วะอะไรอย่างงี้
ก็คือต้องเก่าระดับหนึ่งถึงจะรู้จัก Terminator หรือคนเหล็กเนาะมีทรัพย์สินอยู่แค่สองแสนล้าน ยู เอส เท่านั้นสองแสนล้านนะล้านไม่พอแต่เป็นสองแสนล้าน
แล้วเป็น
ยู เอส
คิมแรด อะไรวะไขมันเซลลูไลท์คิมคิมลาคิมโอ้
ฉัน มือ
เขาชื่ออะไร นแรดโอ้ยอะไรอ่ะนอเหนียงอะไรวะ โอ้ยพี่ไม่
คิมแรดเหรออันนี้คือแรดเหรอคิมแรดแรดยานเหรอห้อยคิมแรดคิมทยอนคิมทยอนก็รวยมากเขารวยมาก
คิมแรดคิมคาเดเชียนเหรอคิมคาเดเชียน
คิมแรดคอคอรอคิมคาเดเชียนค่ะคิมคาเดเชียนค่ะ คิมคาเดเชียนหนูว่าใช่แล้วหนึ่ง
แม่ชาเม็ดเขามีปัญหาเรื่องภาพคนดังชื่อคนดังต่างๆเนาะเออจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อันนี้คือรูปของคิมเบอร์รี่
อันนี้คือตัวแรดเหรอ
กระสู้ค่ะแรดมีนอเดียวเนาะกระสู้มีสองนอแล้วเนาะก็คือไม่วายเนาะไทย TikTok ไปเนาะไทยสัตว์สงวนมึงก็ยังจะแรดเอง
และผิดค่ะ รูมี ผิดค่ะกระสู้ถูกต้อง
คิมซูยอน
คิมซูยอนอันนี้มันก็คือแบบหย่อนยานใช่ไหมคิมซูยอนเป็นนักแสดงเกาหลีที่มีรายได้และทรัพย์สินเยอะมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง
ของประเทศ
คิมซูฮยอน เออ
คิมซูฮยอน
คิมซูฮยอน
หรอ
เออก็คือมีกว่า สี่พัน ล้านบาทไปเลยได้ไหม
ให้
ให้เนาะคืออันดับหนึ่งไปเลยของเกาหลีค่ะ
กุล กุลคุณกุลพันทองแท้ค่ะกุลกุลกุลคิดกุลร้องเนยหรอคุณเนยโอ้ยคุณเนย
เหมยลี่ เหมยเอ่อน้องโอ๊ยอะไรอ่ะเนยอะไรวะน้องโอ๊ยอะไรวะเขาชื่ออะไรนแรดอะไรวะ โอ๊ยพี่ไม่
นี่ทำไมยากอ่ะ ล็อก ล็อกล็อกให้หาพ่อเธอเหรอ
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ
ล็อกให้เอ่อ ทำไมยากจังเลย
ลูกบิดกุลร้องน้องเจนกุลลอเจนฮ่า เมพิมายา
จิ้ม พลอยพลอยพลอยชิดจันเหรอ
สี่พยางค์
ไคลี่เจนเนอร์ ไคลี่เจนเนอร์
ทำไมถึงตอนนั้นถึงตอบไคลี่เจนเนอร์
ไม่รู้ก็
คิดอะไรไม่ออก
เป็นไข่แบบไข่ประตูก็เป็นไข่ลี่ก็คือเหมยลี่ว้ายถูกแน่เลยถูกถูกว้ายถูกแน่เลยถูกถูกเจนเจน บี เอ็น เค
ไคลี่เจนเนอร์ ซึ่งรูปแรกคือการไขประตู รูปที่สองคือเหมยลี่ อันที่สามคือน้องเจน ที่เราเคยร่วมงานด้วย และอันสุดท้ายเป็นวงเนอร์วาน่าซึ่งอันนี้คือชื่อของไคลี่เจนเนอร์
โอ้โหมาทั้งพี่ทั้งน้อง
มาหมดเลยนะคะบ้านนี้เออก็คือเป็นญาติกับคิมคาเดเชียน
มีเก่งมาก
เป็นแบบเศรษฐีที่ดังมากคือเขาเป็นคนรวยอยู่แล้วทำแบรนด์เสื้อผ้ากับพี่สาวที่เป็นนางแบบคือเคนโดใช่ไหมแล้วก็มาเปิดแบรนด์ทำแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองเขาแซงหน้าทุบสถิติของมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะมาร์คซักเคอร์เบิร์กเป็นอายุน้อยร้อยล้านตอนอายุ ยี่สิบสาม ปี แต่ไคลี่เจนเนอร์เป็นตำแหน่งมหาเศรษฐีตอนอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี ปังมาก
ปังทั้งบ้าน
บ้านนี้เขาปังจริง
จดหมายอันนี้ใครวะเมลเมลเมลฟาง
จดหมายลาจิ๋มมนแคนแก่นคูนแป๊บนึงนะจดหมายจดฟาง
ซองซองใช่ซองปะวะอันนั้นคืออะไรกระท่อม
อ่าโพสฟางใครวะฟางกวนวิทำไมยากอ่ะฟางกวนวิทำไมยากอ่ะ
โดนัลด์ทรัมป์ค่ะแบบไม่มีความหมายค่ะ
เคียวฟางเคียวหมายฟางเคียว
ซองอันนี้คือเรียกอะไรอ่ะเคียวเหรอซอง เกาหลีแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมอ่ะเออซองซองเฮเคียวใช่ไหมซองเฮเคียว ซองเฮเคียวไง
ซองเฮเคียวถูกต้องก็คือเราโตมากับเขาเลย
ใช่
นักแสดงเกาหลีเธอรู้จักแน่นอนซองเฮเคียว
โอ้แต่มันคิดไม่ถึงอ่ะมันคิดจะคิดไปแบบโซนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
เออชีเป็นนักแสดงสาวที่แบบติดอันดับแบบทำเงินสูงสุดหนึ่งในสิบของประเทศเลย
มันเฮยังไงอ่ะ
เฮเป็นภาษาอังกฤษของคำว่าฟางหรือว่าหญ้าแห้งค่ะ
อ๋อ
เออ
ฉันไปไม่ถึงอีกแล้ว
แต่ถ้าได้ซองกับได้เคียวก็น่าจะได้ไงเป็นนักแสดงเกาหลีสาวสวยแบบชื่อดังที่เราแบบติดตามผลงานเขามาตั้งแต่เด็กฟูเฮาส์จนถึงปัจจุบันเราก็ยังดูเขาอยู่อันนี้เขามีทรัพย์สินมูลค่ารวมกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทก็คือรวยนะจ๊ะ
ดีครับ
น้องจินมินจินมินจินยองคิมจองอึน
มินใครอยากอือมินมินยองอือค่ะมินยองอือเพราะว่ามีมินกับอือนางอือมินยองอือ
มินลิเฮ้ยลูกพี่เบ่งชื่ออะไรอ่ะมินนวยมินลิแบบอุ้ยยากเกินบางทีอ่ะ
อ่ามินมินเด็กขี้โอ๊ยทำไมยากจังเลย
โอ้ยยากทำไมยากจังเลย
มินมิน มิลลิฮะมิลลิจินอะไรวะ
พักจินยองซึ่งรวยมาก อันนี้คือพักจินยองที่เราหมายถึงคือเออประธานบริษัท เจ วาย พี เนาะไม่ใช่พักจินยอง ก็อตเซเว่น มีมูลค่าทรัพย์สินรวมกว่า แปดพัน ล้านบาทเท่านั้นเองเนาะนิดเดียวพักคือพักก่อน
เออพักก่อน
น้องจินใช่ไหม
อุ้ยอันนี้ตรงตัวอยู่เลยอะ
แล้วก็ยองแล้วก็นั่งยองยองอันนี้คือพักจินยอง เจ วาย พี ไง ประธานบริษัท เจ วาย พี
เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โค
ถ้าเกิดดู เอ็ม วี ไอเนี่ย Nobody จำได้ป่ะ คนแรกที่เป็นคนนั่งอยู่ในห้องส้วมอ่ะ
อ่าฮะ
เออที่โดนขังไว้คนนั้นแหละพักจินยอง
อ๋อเหรออุ้ยตำนานค่ะตำนาน
สุดปังน้องนาวๆว่าสุดปัง
น้องนาวว่าไงบ้างคะ
น้องนาวว่าต้องพักก่อนตอนนี้น้องนาวต้องไปพักค่ะ
ไม่แต่ตอนแรกน้องนาวคือเขาเหยียบคันเร่งมาเลยนะเร่งเครื่องมาอย่างดีเลยนะ
จริงตอนแรกก็มันหน้ามันโหนกอยู่
ฝั่งต่างชาตินี่ตอนแรกเขาได้มาแบบแน่นเลยนะ
อยากไปตัดนิ้วเพราะว่าแหวนรัดมาก แหวนตอนนี้รัดรัดนิ้วแล้วแบบรู้สึกว่าเหมือนเลือดมันจะไม่เดินละแต่พูดถึงตัว challenge ก็รู้สึกว่า peak อยู่เหมือนกันก็รู้เลยว่าเราอ่ะน่าจะแบบสายแบบพวกเซเลบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นพวกแบบเซลงเซเลบดารงดาราพอตอบได้
เพราะว่าเรามีแบบเราไปสายฝ่อไง
โหยากนะเราก็เราก็คิดถึงคนรวยที่เราแบบคิดว่าเราน่าจะรู้จักไว้เยอะไปหน่อย
เออ
แจ็คหมาต้องมา
ไอฮิมอาจจะพลาดแบบนี้เยอะคือมันจะมีคำที่เราคิดเอาไว้แล้วแล้วก็รอว่าจะมาเมื่อไหร่
ใช่ เอา
ซึ่งพอแล้วมันก็เลยจะแบบไม่ได้แบบวิเคราะห์กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
สนุกแต่ว่าไม่เพราะอะไรรู้ป่ะตอนที่ใบพูดกติกาเนี่ยไปนึกเป็นแบบแกะทีละเบอร์แล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ประกอบเป็นรูปยา
นึกว่าเป็นหน้าคนแล้วเลือกเลข
ไปนึกถึงอันนั้นทำไมไม่รู้แล้วแบบพอมันขึ้นรูปแรกมาก็เลยแบบฮะยังไงนะ
ต้องเลือกเลขไหนเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ไม่ยากมากนะคะแบบบางคนแบบโอ๊ยเพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
หรอคนไหนเป็นเพื่อนเก่าเราบ้าง
เอาความจริงยากอยู่แบบถ้าเรารู้จักชื่อมหาเศรษฐีเหล่านี้เห็นภาพหนึ่งมันจะแคกมันจะมันจะไปต่อได้เองเลยแต่ถ้าสมมติว่าอันไหนไม่ได้คือแถค่ะเห็นภาพทองปุ๊บไปเลยค่ะคุณพันทองแท้ก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยได้
เราก็จะไปนึกถึงอะไรที่เรารู้จัก
ใช่ไม่งั้นแบบว่ามันมีเวลาจำกัดมันมีอะไรอย่างเงี้ยแบบคิดไม่ทัน
ซึ่งทุกวันนี้ต่อให้เรายังเป็นเศรษฐีได้ไม่เท่าเขาแต่เราสามารถ
เล่นเกม
เศรษฐีสอง Meta World ได้ค่ะ
บอกเลยนะว่าถ้านุกโหลดเมื่อไหร่เตรียมเจอเลยนะฉันเป็นเศรษฐีอันดับต้นๆของเกม
เป็นภาคต่อของเกมกระดานมือถือขวัญใจมหาชน
ค่ะ
จากของเดิมที่เป็น ทู ดี ที่เราเคยเล่นกันตอนนี้เป็น ทรี ดี แล้วภาพสวยกว่าเดิมมาก สามารถเพลิดเพลินไปบนเกมกระดานที่สวยงามด้วยอวตารที่เราสร้างเองได้น่าเล่นมากๆนะจ๊ะแล้วก็มีการใช้การลูกเต๋าแทนการทอยลูกเต๋าก็คือเราสามารถวางกลยุทธ์ในการเล่นได้ไม่
โอ้
ไม่ได้แบบอาศัยดวงอย่างเดียว
อ่า
มันสนุกมากขึ้น challenge มากขึ้นนะแล้วก็สามารถเลือก skill ตัวละครได้ด้วยจะเล่นบนมือถือหรือเล่นบน พี ซี ก็ได้ค่ะ จะโหลดเล่นไหม
โหลดแน่นอน เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้
เออ
ไม่โหลดแน่นอนเดี๋ยวเจอกันออกจากห้องไป
ค่ะทุกคนถ้าชอบ challenge สนุกๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางนะคะ อ้อนวอนหลายคลิปแล้ว อ้อนวอนทุกคลิป
เราอยากเป็นเศรษฐีบ้าง
ใช่ช่องเราอยากเป็นเศรษฐีและยังอยากอยู่กับทุกคนต่อไปเรื่อยๆ
เออ เออ
เออ อย่าลืมกดนะคะ
ส่วนประมงก็ให้ลูกดูแลครับ ส่วนเหมืองแรกก็ให้ลูกอีกคนหนึ่งดูแลครับกำลังหาลูกสะใภ้อยู่ตอนนี้
โอเค อันนี้ก็คือเสี่ยบีหรือว่าบิ๊กบีของเรา
ครับ ส่วนใหญ่คนเรียกบิ๊กบีครับ ผมก็จะมีไปกระทรวงด้วยวันนี้ เดี๋ยวถ่ายที่นี่เสร็จผมก็จะไปกระทรวงเพราะว่ารองนายกเรียกผมไปคุยครับ
อันนี้ไม่มีอะไรค่ะแหวนที่ผัวแบบขอแต่งผัวสองคนสองข้างเนอะ
สองข้างเออแล้วส่วนขนนี่เอามาทำไมนะคะ
อย่าเรียกขนนะคะ เป็นน้องตัวแบบเบียงกาเป็นหมีของอ่าฟินแลนด์
เป็นราชาเงินผ่อนเมืองไทยทำงานทำเงินทำเกินเงินเดือนเศรษฐกิจขาดเดือนเงินเดือนไม่พอใช้ให้เราทำงานทำแรงเงินตราแต่ตอนนี้ราคาต่ำกว่าความเป็นไปการค้าการขายก็คิดให้มีเงินผ่อนดาวไม่เดือดร้อนผ่อนตามสบายหาของเครื่องใช้ก็ซื้อได้ด้วยนะผ่อนกันยาวๆดอกเบี้ยบานประไทยดอกทวี